บอลทิป วี ไอ พี ตัวจริงบอลทิป วี ไอ พี จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะเหมือนกับทัวร์จีน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube บอลทิปครับ ที่จะมีบทวิเคราะห์บอลมาฝากกันทุกวันครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์อยากจะฝากครับ เรามีกลุ่มทีเด็ด VIP ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็งครับ ระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยสถิติย้อนหลัง ห้า วันล่าสุดครับ เข้าทั้ง ห้า วันเลยครับ ไม่มีตายเลยแม้แต่วันเดียวครับ นอกจากนี้ในกลุ่มราย VIP ยังมีแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสดจากเซียนต่างๆ ด้วยนะครับ เรียกว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มครับ สามารถแอดมาตามลิงก์รายที่เราลงไว้ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายคลิปได้เลยครับ แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์บอลของเราครับ วันนี้มาเริ่มต้นกันที่คู่ที่หนึ่งด้วยฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับทีมอันดับหนึ่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับห้าจากลาลิกาสเปนครับ ซึ่งคู่นี้เตะกันเวลาตีสามโดยราคาเปิดออกมาเป็นที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูกด้วยกันครับ โดยผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งคู่ครับ เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ พวกเขาสามารถเอาชนะได้สองเกมครับ และแพ้สามเกมด้วยกัน ส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดของทีมเยือนแอตมาดริดครับ พวกเขาสามารถเอาชนะได้สองเกมครับ เสมอสามเกม และไม่แพ้ทีมใดเลยครับ ด้านสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของทั้งคู่ เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ ในเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะบอร์นมัธมาด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โดยเกมนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนั่นก็คือชากิรีครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ในส่วนของรายแอนดรูโรบิสันครับและอลิสันเบเกอร์จะต้องรอเช็คความฟิตอีกทีว่าจะลงสนามช่วยเพื่อนได้หรือไม่ครับ โดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม ครับ โดยจะวางสามประสานในแดนหน้าอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ โรบิโตเฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่ครับที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ครับ ส่วนแดนกลางจะใช้งานของจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ฟาบินโยและไหวนาดุมครับที่จะคอยคุมจังหวะเกมอีกทีนึงครับ ส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดครับ ในเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับเซอร์เบียมาด้วยสกอร์สองต่อสองในเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ด้านสภาพความพร้อมก่อนทำศึกวันนี้ พวกเขาไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยแม้แต่คนเดียวครับ จะมีก็แค่รอเช็คความฟิตของเรมาโรกี้ครับกับโทมัสเรอมาครับสองคนเท่านั้นว่าจะลงสนามช่วยเพื่อนได้หรือไม่ครับ โดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น สี่ สี่ สอง ครับ โดยจะวางแฟรี่ครับกับอาร์บิโตโมเรตาครับที่จะควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าครับ ส่วนแดนกลางจะใช้งานของซาอูนิเกรสครับและโทมัสเปรเดที่จะคอยคุมจังหวะเกมของทีมอีกทีนึงครับสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ครับในเกมแรกเป็นฝั่งของทางด้านแอตมาดริดครับที่สามารถเอาชนะได้ก่อนด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับโดยเกมนี้จะกลับมาเล่นที่บ้านของลิเวอร์พูลครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ ช่วงหลังพวกเขาหลุดฟอร์มไปค่อนข้างเยอะครับซึ่งมาจากความอ่อนล้าของนักเตะที่ต้องลงทำการแข่งขันหลายรายการแต่ทว่าเกมนี้พวกเขากลับมาเล่นในบ้านของตัวเองครับที่มีสถิติยอดเยี่ยมด้วยการชนะติดต่อกันมาแล้ว สิบเอ็ด เกมติดในบ้านของตัวเองครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนแอตมาดริดครับผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับด้วยการหลุดแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมจากแปดเกมหลังสุดทุกรายการครับแต่ทว่าจุดอ่อนของพวกเขาในฤดูกาลนี้ก็คือเกมเยือนครับโดย สิบสาม เกมหลังสุดที่ออกไปเล่นนอกบ้านครับพวกเขาเก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นด้วยภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้อยู่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลไม่แพ้อย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้ครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างแมนซิตี้ครับทีมอันดับสองของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับทีมอันดับเก้าของตารางซึ่งคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครึ่งครับโดยราคาเปิดออกมาเป็นที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแมนซิตี้ต่อลูกครึ่งด้วยกันครับโดยผลงานให้เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้สี่เกมครับและแพ้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นส่วนผลงานให้เกมหลังสุดของทีมเยือนอาร์เซนอลครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้สี่เกมครับและแพ้เพียงหนึ่งเกมเช่นเดียวกันครับด้านสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของทั้งคู่เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับในเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในศึกบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยเกมนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะหนึ่งรายด้วยกันนั่นก็คือซาเน่ครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ในส่วนของลาสปอร์ครับจะต้องรอเช็คความฟิตว่าจะลงสนามช่วยเพื่อนได้หรือไม่ครับโดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม ครับโดยจะวางสามประสานแนวรุกอย่างมาเรสครับกาเบรียลเจซุสและลาฮิมสเตอร์ลิงที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ครับส่วนแดนกลางครับจะใช้งานของดาบิดซินวาครับอากุนโดกันและเควินเดอร์บอยครับที่จะคอยเชื่อมเกมอีกทีนึงครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลครับในเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมมาด้วยสกอร์แบบหวุดหวิดหนึ่งต่อศูนย์ในเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับโดยในเกมนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะห้ารายด้วยกันนั่นก็คือแซมเบอร์ครับคีแรนเทียนี่ครับอาซูวาริสครับลูคัสเตเรยาครับและโคลาชินาครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดครับโดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะวางหน้าเป้าอย่างรากาแซครับคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ครับและจะมีสามประสานกลางรุกอย่างโอปามิยองครับเมซุตโอซิลครับและนิโคลัสเปเป้ที่จะคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังอีกทีครับสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้เป็นเกมตกค้างของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับในเกมล่าสุดพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาครับแต่ผลงานก่อนหน้านี้พวกเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วครับด้วยการชนะรวดห้าเกมครับส่วนเกมในบ้านของพวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีครับด้วยการหลุดแพ้เพียงแค่หนึ่งเกม จาก แปด เกมหลังสุดทุกรายการครับและการแพ้ หนึ่ง เกมนั่นก็คือการแพ้ต่อแมนยูในฟุตบอลคาราบาวครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว สิบเอ็ด เกมติดด้วยกันครับในการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนครับเป็นอีกทีมหนึ่งที่มีเกมรับที่ค่อนข้างดีในช่วงระยะหลังครับและแพ้ค่อนข้างยากครับดังนั้นด้วยเรทราคาที่เปิดออกมาให้ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแมนซิตี้ต่อลูกครึ่งดูท่าอาจจะแพงเกินไปครับสำหรับราคาที่เปิดออกมาครับเชื่อว่าทีมที่แพ้ยากอย่างอาร์เซนอลน่าจะยันเอาไว้อยู่แน่นอนครับดังนั้นคู่นี้เลยแนะนำให้อยู่ฝั่งของทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลเอาอยู่แน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับ ส่วนคู่ที่สามเราไม่ได้มีการวิเคราะห์ครับเนื่องจากว่าเป็นทีเด็ด VIP ที่จะนำไปแจกในกลุ่ม ไลน์ VIP ครับที่มีระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยสถิติย้อนหลัง ห้า วันล่าสุดครับเข้าทั้ง ห้า วันไม่มีตายเลยแม้แต่วันเดียวครับเรียกว่ารับทรัพย์กันทั้งกลุ่มเลยนะครับนอกจากนี้ในกลุ่ม ไลน์ VIP ยังมีแจกสเต็ปและพานำเล่นจากเซียนบอลต่างๆด้วยนะครับเรียกว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มครับสามารถแอดมาตามลิงก์ไลน์ที่เราลงไว้ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายคลิปครับเพื่อมาขอกติกาในการเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับแล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับขอบคุณครับ
บอลทิป วี ไอ พี ตัวจริงบอลทิป วี ไอ พี จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะไม่กระทั่วจีนบอลทิป วี ไอ พี วิเคราะห์ที่เด็ดให้แทงทุกวันอยากรวยก็เข้ามามาเป็นแกงกันจะแมนยูหรือลิเวอร์พูลเดี๋ยวได้ลุ้นมันผมไม่ได้อยู่ข้างเว็บแต่เราข้างเดียวกันชีวิตดีหรูหรามีทุกอย่างเพราะบอลทิปจัดให้ทีเด็ดเงินเข้าเต็มกระเป๋าเพราะแทงไปตามสเต็ปไม่ได้บอกให้คุณเชื่อแต่ก็อยากให้คุณลองบอลทิปนี่แหละตัวจริงคนในกลุ่มเยอะมาทั่วจีนอยากจะรู้ก็ add ไลน์บอลทิป วี ไอ พี จัดไปเด็ดเด็ดแล้วจะรวยไม่รู้ตัวอยากรวยก็ add มาบอลทิป วี ไอ พี บอลทิป วี ไอ พี ตัวจริงบอลทิป วี ไอ พี จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะไม่กระทั่วจีน